วันนี้มาให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ ทำโน่นทำนี่เลย มาให้ช้านิดนึง แต่เขาก็รออยู่ ชอบอาหาร ปลาคาร์ฟบ่อบ้านๆ หินหามาเอง บ่อก็ทำเอง ตกแต่งเอง จัดสวนเอง ปลาคาร์ฟบ้านๆ เลี้ยงตั้งแต่เล็กตัวละสิบบาท แต่ว่าเลี้ยงแบบสุขภาพแข็งแรง ไม่มีตาย กินอาหารเก่งมาก นะครับ สายเลี้ยงปลาชอบ